สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ พบกับ9พยากรณ์ช่องที่ไม่เน้นความเชื่อไม่เน้นการมูแต่ต้องการให้ดูให้รับชมรับฟังด้วยความสุขด้วยความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นดังนั้นนะครับฟังแล้วจะเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ได้จะทำตามคำแนะนำก็ดีจะไม่ทำตามก็ได้สิ่งที่ควรพึ่งพามากที่สุดก็คือความรู้ความสามารถและความพยายามของตนเองนะครับ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับดวงโชคลาภในเดือนตุลาคม 2568 นี้สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสดวงเปิดทางได้เงินทองจำนวนมากอันดับที่ 2 ได้แก่ ราศีพิจิกซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีพิจิกจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาจะส่งเสริมเกื้อหนุนส่งผลทำให้มีโชคลาภที่ดีจะเป็นราศีที่จะได้โชคได้ลาภจะประสบผลสำเร็จโด่งดังเป็นที่ยอมรับจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างหรูหรามีกินมีใช้ได้ตามที่พึงพอใจ และสำหรับในการลงทุนนั้นนะครับการลงทุนการลงแรงการจัดการทางการเงินในช่วงเวลานี้ก็จะได้รับดอกเบี้ยดอกผลผลกำไรหลากหลายช่องทางในกรณีที่พบเห็นปัญหาก็จะสามารถจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างเหมาะสมและจะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนรอบข้างจากคนข้างกายนอกจากนี้นะครับจะมีโอกาสได้ของกินของใช้ได้เครื่องมือเครื่องใช้ราคาแพงอีกด้วยที่สำคัญจะมีโอกาสที่ดวงชะตาจะเปิดทางส่งผลทำให้ได้เงินทองจำนวนมากและจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงโชคจากบ้านที่พักที่อยู่ที่อาศัยลองดูลองพิจารณากันให้ดีนะครับให้สนใจใส่ใจไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คอนโดเลขที่อพาร์ตเมนต์เลขของถนนตอกซอกซอยหรือจะขอตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจากพระภูมิเจ้าที่ก็ได้เช่นกันนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่บุญแต่กรรมที่กระทำกันมา สำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสำหรับในส่วนของตัวเลขที่เหมาะสมในการนำไปใช้ให้เกิดความเป็นมงคลนำไปใช้ให้เกิดโชคเกิดลาภหรือจะนำไปใช้ในการกำหนดเวลาในการนัดหมายใช้ในการกำหนดเวลาในการเริ่มต้นสิ่งต่างๆเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรืออาจนำไปใช้เป็นรหัสมือถือรหัส ATM ใช้เป็นรหัสประกอบ password ต่างๆซึ่งตัวเลขที่น่าสนใจตัวเลขที่เป็นมงคลได้แก่ตัวเลข และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นแนะนำให้บริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการหรือผู้พิการทางสายตา สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีโชคที่ดีอยากมีดวงที่ดีแนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธามีความชื่นชอบมีความถนัดถูกใจโดนใจแต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทองเช่นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือจะเป็นคาถามหาลาภสวดให้ครบ9จบเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุหรือสวด108จบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย 1. อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา 2. อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนนอกจากนี้หากประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนามีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุมพัฒนาตนทั้งกายวาจาใจให้คิดดีพูดดีทำดีสะสมบุญบารมีบุญกุศลให้มากสิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราสิ่งใดที่จะต้องได้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ย่อมได้ย่อมมีย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่10แต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชคมีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอดและด้วยบุญกุศลที่ได้กระทำอันดีแล้วก็ขอให้เป็นเหตุปัจจัยนำพาให้ทุกท่านได้พบได้ประสบแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภสมหวังกันทุกคนนะครับ นอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน